สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV ก่อนอื่นเริ่มกันที่การอธิบายปกของโลกวันนี้วันศุกร์ก่อนนะครับผมเห็นเป็นทศกัณฐ์ผมก็งงว่าเขาพยายามสื่อสารว่าอย่างไร ข้างบนด้านขวาเนี่ยเป็นเสี้ยวพระจันทร์นะครับจันทร์แล้วก็อร่อยก็เข้าใจว่านั่นคือหมายความว่าจันทร์โอชาแต่ว่าด้านล่างจะเป็นทศกัณฐ์ซึ่งทศกัณฐ์ใส่ชุดลายพรางแล้วก็ถือไฟฉายส่องไปที่หน้าของตนเองแต่ว่าทศกัณฐ์เนี่ยมี มีมีสิบหน้าด้วยกันนะฮะแล้วก็มองมาถึงด้านล่างปรากฏว่าอีกมือนึงเนี่ยซึ่งมีอยู่ประมาณยี่สิบมือด้วยกันเนี่ยนะฮะมือนึงคือถือ กระบวนการยุติธรรมนะนั่นคือตราชั่ง หรือมันเป็นอะไรสักอย่างนะฮะ uh, very imbalance หรือไม่แล้วก็มีเด็กที่ก้มกราบอยู่ นะฮะเมื่อเช้าจัดรายการเวก้าผมไม่ค่อยเข้าใจ ภาพนี้แต่ว่าตอนนี้เข้าใจแล้วนะฮะแล้วพอเข้าใจมากเนี่ยก็คิดว่าสงสัยเนี่ยจะโชว์ภาพนี้ต่อไปไม่ได้นะฮะก็เอาลงก่อนแล้วก็แล้วกัน พูดถึงการส่องไฟฉายไฟฉายแห่งธรรมเนี่ยนะฮะส่องไปส่องมาเจอแต่คุณยิ่งลักษณ์ ส่วนส่องไปที่อื่นเนี่ยเจอแต่เงามืด ไฟฉายแห่ง ธรรม แต่ว่าอีกฝ่ายก็อาจจะบอกว่าเป็นไฟฉายแห่งกรรม ก็เห็นวาทกรรมเซตนั้นเยอะนะฮะอย่างไรก็ดีส่องไปส่องมาก็ เจอแต่คุณยิ่งลักษณ์ทำไมกลายเป็นเช่นนั้นหรือถ้าส่องไปเรื่อยๆอาจจะเจอ อ่านี่ฮะพลเอกปรีชาฮะ กำจัดจุดอ่อนอ้าวเกมกำจัดจุดอ่อน เนชั่นพยายามจะบอกว่าพลเอกปรีชาคือจุดอ่อนหรือ แต่ท่านเกษียณอายุราชการแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะอาจจะค่อยๆจบไปก็ได้ ส่วน headline ที่ผมกำลังงงอยู่แล้วก็ยังยังงงอยู่ตอนนี้ใช้เวลาทั้งวันมาทำความเข้าใจอ่านข้างในก็ ยังเห็นต่างนะว่าเห็นหัวอก หัวอกเดียวกันไม่ไม่ใช่หัวอกเดียวกันนะฮะนโยบายหลายเรื่องเหมือนกันในวันนี้วาทกรรมหลายเรื่องเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่หัวอกเดียวกันนะผมคิดว่ายังไงยังไง คงไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับยัง ยังเชื่อมกันไม่ติด ตรงนี้นะครับ สำหรับผมประเด็นใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องกรทแต่เป็นเรื่องของการแถลงของ Amnesty International และเป็นการแถลงที่ ตามมาตรฐานสากลเนี่ยถ้าประเทศไทยต้องการเป็นประเทศพัฒนาเนี่ยควรที่จะเปิดให้มีการแถลงการใช้ข้ออ้างเรื่อง work permit เรื่องของการที่ไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟังแล้วค่อนข้างพิสดารฟังไม่ค่อยขึ้นอยู่แล้วแล้วก็ถ้าคุณดูข่าวในต่างประเทศเขาก็ cover เรื่องนี้กันอย่าง อย่างเต็มที่เพราะว่าไม่ได้มีการแถลง คือถ้าแถลงข่าวปกติเนี่ยอาจจะไม่อยู่ในข่าวแต่ว่าพอแถลงไม่ได้เนี่ยกลายเป็นว่า สื่อต่างชาติยิ่งสนใจ Thai junta allows culture of torture วัฒนธรรมแห่งการแห่งการทารุณกรรม โอ้โห culture of torture to flourish flourish คือ โอ้โห เติบโตได้ในยุคนี้กฎเกณฑ์ต่างๆที่ออกมา อันนี้เป็นสื่อต่างชาติที่ผมดึงมาเป็น Reuters ของ ยู เค นะครับ ถ้าคุณไปดูบรรยากาศในวันนั้น ซึ่งใน Facebook Page นี้ของประชาไทยก็จะมีภาพจากบรรยากาศที่ต้องแถลงว่าตนเองไม่สามารถแถลงข่าวได้ แล้วเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องอะไรฮะ มันคือเรื่องเนื้อหา เนื้อหามันแรงเหลือเกิน โดยการมีการกล่าวว่าเจ้าหน้าที่รัฐนั้นได้ใช้วิธีการที่เหมือนสมัยที่ดิกเชนีทำในสหรัฐนะฮะ หรือ ซี ไอ เอ ทำหรืออะไรก็ว่ากัน waterboarding นะฮะ electrocution of genitals คือมันมันไปกันถึงขั้นที่ โอ้โห ฟังแล้วไม่น่าเชื่อว่าเกิดขึ้นในเมืองไทย แต่ว่าถ้าคุณต้องการอ่านฉบับเต็มเนี่ยง่ายๆนะครับ เข้าไปที่เพจเว็บไซต์โดยตรงอย่างเป็นทางการของ Amnesty แล้วก็ถามว่าเป็นคนไทยอ่านรู้เรื่องไหมอ่านรู้เรื่องไม่ต้องอ่านภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเขียนดี ภาษาดีเข้าใจชัดเจน Culture of Torture อ่านฉบับภาษาไทยก็ได้เพราะว่าเขาให้คลิกแล้วก็ดาวน์โหลดเวอร์ชันที่แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดง่ายกว่านั้นนะครับ ฉบับย่อจริงๆแล้ว Voice ที วี เนี่ยสำนักข่าวของเราทีมที่ทำข่าวเรื่องนี้ของเราเขาก็แปลมาเป็นประเด็นนะครับ อ่านแล้วก็ชัดถ้อยชัดคำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรเกี่ยวกับรายงานชิ้นนี้ Make him speak by tomorrow วัฒนธรรมการทรมาน กฎเกณฑ์ที่ออกมาเพื่อเปิดทางให้มีการสามารถอุ้มคนไปได้นะฮะการทรมานเกิดขึ้นในพื้นที่ไหนบ้าง แล้วก็คนที่ไปเล่าเรื่องให้ Amnesty International ฟังเนี่ยเขาเล่าอะไรให้ฟังมาก ผมเลือกที่จะไม่อ่านอีกครั้งนะครับด้วยความเกรงใจ ผมก็ไม่ต้องการที่จะช่วยวาระของ Amnesty International ในในในครั้งนี้นะฮะเห็นใจรัฐบาลเหมือนกันโดนหนักเรื่องนี้นะครับ โอเค อย่างไรก็ดีตอนนี้มีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งออกมาแล้วนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงเนี่ยแหละ มีกฎหมายหลายฉบับที่ออกมาในยุคนี้โดยที่ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตตอนที่เสนอกฎหมายเนี่ยได้มีการทำการฟังเสียงประชาชนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าทำเนี่ยก็คงเป็นการฟังเสียงประชาชนอย่างเงียบๆ กฎหมายสภาความมั่นคงฮะฉบับใหม่มาแล้วนะฮะประกาศไปแล้วนะฮะคือมันมันแปลกดีแต่ว่าขออย่างนี้คือถ้าผมผมไม่ได้ติดตามไอลอหรือประชาไทยผมแทบจะไม่ทราบอะแล้วก็ถ้าไม่ติดตามเว็บไซต์ voice tv dot co dot th ก็อาจจะไม่ทราบ เอาจริงๆเนี่ยในในในห้วงเวลานี้ทางประวัติศาสตร์นี้เนี่ยกฎหมายแต่ละฉบับออกมาเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยฮะผมก็เลยนำเสนอข่าวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเผยแพร่ในอย่างเป็นทางการแล้วแล้วเราพูดถึงกฎหมายที่ถือว่าเป็นการตราพรบสภาวะความมั่นคงฉบับใหม่ และสิ่งที่เราจะเห็นหลังจากนี้คือ คือคือก่อนอื่นนี่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรคือมันมันมันสภาความมั่นคงไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหม่นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ หมายความว่านโยบายและแผนหลักของชาติที่เป็นกรอบหรือทิศทางในการดำเนินการป้องกันแจ้งเตือนแก้ไขหรือระงับยับยั้งภัยคุกคามเพื่อธำรงไว้ซึ่งความมั่นคงแห่งชาติก็จะมีความหมายของคำว่าภัยคุกคามสภาสมาชิกหน่วยงานของรัฐสำนักงานเลขาธิการ แล้วก็จะมีนายกเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติมีรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการมอบหมายเป็นรองประธานสภาแล้วก็มีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีคลังต่างประเทศคมนาคมเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารซึ่งก็คือก็จะเป็นกระทรวงดิจิทัลนะฮะแล้วก็จะมีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมผู้บัญชาการทหารสูงสุด ไปนั่งในสภาความมั่นคงแห่งชาติ กฎหมายฉบับใหม่ออกมา กฎหมายออกมาเยอะในช่วงเวลานี้แล้วถ้าไม่รีบไปนั่งรอดูสักพักมันก็จะผ่านไปแล้วก็จะมีกฎหมายฉบับอื่นออกมานี่เป็นเวทีที่ท่านไปพูด ใน Bangkok Post Forum ในวันนั้น เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้านะฮะจะพูดถึงท่าน พลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็สถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้และดูเหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้น คุมอยู่แล้วสักครู่ Thailand Creative Mapping นะครับฐานข้อมูลอุตสาหกรรมสร้างสรรค์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ที ซี ดี ซี Outlook นะครับเล่มนี้แจกให้กับผู้ที่ ตอบมาได้โดนที่สุดนะครับว่าเรื่องปัญหาน้ำท่วมควรจะโทษใครดีถ้าจะต้องโทษใคร ถ้าโทษธรรมชาติไม่ได้เนี่ยนะเล่มนี้จะแจกให้กับใครดีมีคำตอบหลายหลายท่านนะครับที่ส่งมาดีๆนะครับผมจะค่อยๆทยอยอ่านนะครับเดี๋ยวจะเฉลยว่าใครคนไหนได้ คนนี้ตอบได้ดีคุณเขมธนาเอาผิดใครเรื่องน้ำท่วม พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งคุณยิ่งลักษณ์ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ประมาณหนึ่งเดือนก็เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ขึ้นซึ่งยังไม่ได้ดำเนินการใดๆเป็นการเริ่มเข้ามาดำรงตำแหน่ง รับช่วงส่งไม้จากพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นรัฐบาลก่อนหน้าที่มีหน้าที่กำกับดูแลหน่วยราชการบริหารจัดการน้ำจะไม่ทราบได้อย่างไรว่าน้ำในเขื่อนมีมากจนล้นเกินความต้องการ สำนักงานบริหารจัดการน้ำมีความเชี่ยวชาญ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องรายงานให้รัฐบาลทราบอยู่แล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็ทราบอยู่แล้วว่าพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแน่นอนดังนั้นพรรครัฐบาลเก่าปชปเนี่ยไม่ได้ส่งไม้ อย่างเดียวแต่ต้อง ส่งน้องน้ำมาด้วยนี่อันนี้เขาโทษปชปง่ายๆนะอีกท่านหนึ่งคุณสรายุทธนะฮะ บอกว่าสำหรับผมผมคงตอบว่าจะเอาผิดใครได้ล่ะ นายกอภิสิทธิ์หรือนายกยิ่งลักษณ์ในเมื่อทั้งสองก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ทำงานช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้แล้ว ประชาปปชจะกล่าวอ้างว่าละเลยปฏิบัติหน้าที่ได้เช่นไรในเมื่อนายกทั้งสองก็ได้ปฏิบัติหน้าที่บรรเทาทุกข์ของประชาชนเท่าที่จะแก้ได้แล้ว แม้จะอ้างว่าแผนการจัดการน้ำไม่ดีแต่ถึงนั่นนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ปปชจะมีอำนาจไปสอบพวกเขา ไม่ใช่พายุเข้ามาตั้งห้าพายุ วางแผนเก่งขนาดไหนก็ท่วมครับอันนี้ผมเห็นด้วย คำตอบที่สามนะไม่มีใครผิดเพราะมันก็คือเรื่องของธรรมชาติมันไม่มีใครห้ามธรรมชาติได้แน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นคนที่โทษกันไปโทษกันมาผมอยากรู้ว่าใครเป็นผู้บริหารประเทศจะห้ามธรรมชาติได้หรือเปล่ามันก็ห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้น สามคำตอบนี้ดีมากนะครับท่านที่ได้คือคุณสรายุทธนะครับคุณสรายุทธ คือมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆคือมันไม่ใช่เรื่องที่ปปชจะต้องเสนอหน้าเข้ามา แล้วก็ถ้าจะบอกว่าปปชไม่ได้เสนอหน้าเข้ามามีคนจากปชปไปยื่น ก็คุณไม่ต้องรับก็ได้นี่ฮะคุณหลายเรื่องคุณก็ไม่ได้รับนี่ฮะหลายเรื่องคุณตั้งอนุแล้วก็แล้วมันก็มันก็ไม่ไปไม่ถึงไหนหลายเรื่องคุณไม่ตั้งอนุ นั้นได้ไปนะ ที ซี ดี ซี Outlook เขียนโดย ที ซี ดี ซี นะครับขอบคุณมากนะครับที่คอมเมนต์กันผมกำลังคิดคำถามประจำสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราดูสถานการณ์การเมืองในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก่อนเข้าไปที่แฟนเพจของรายการ The Daily Dose กันได้นะครับ Voice ที วี มีรายงานดีๆเยอะรายงานเรื่องหนึ่งที่น่าชมอย่างมากก็คือเกี่ยวกับการซ้อมทหารกันเองอ่ะมันมีประเด็นของ treatment ที่มีต่อพลทหาร คุณเบียร์นะคุณนิติธรสุรบัณฑิตได้ทำรายงานชิ้นนี้ซึ่งได้ออกอากาศไปแล้วนะครับแต่ว่าผมแนะนำอีกครั้งว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ voice tv dot co dot th จะให้เอาลิงก์นี้ไปโพสต์ไว้ที่แฟนเพจของรายการเราด้วยแนะนำให้ดูจริงเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่บอกมาตลอดว่าเกณฑ์ทหารเนี่ยต้องเลิก พลทหารเนี่ยมีไหมไม่ต้องมีก็ได้อยู่ได้ไหมอยู่ได้ประเทศนี้อยู่ได้ลองดูรายงานชิ้นนี้ทำไมการทรมานข้างในกันเองโดยที่พลทหารโดนซ้อมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงลองดูรายงานนะ
เมื่อความเข้มแข็งมีร่องรอยความผิดพลาด
เป็นนายแหละต้องสั่งให้นักโทษไปทำร้ายลูกแม่
ไปดูแลประเทศชาติด้วยกันนะแต่ว่ามาทำร้ายกันเองงั้นไม่ใช่อันเร่ง
ร่วมเดินทางตามหาสันติภาพบนเงื่อนไขความยุติธรรม
คือรายงานที่คุณเบียร์ทำเนี่ยมันมีหลายหลายหลายตอนหลายประเด็นเหลือเกินแต่ว่าประเด็นเรื่องของสิ่งที่พลทหารเจอที่เข้าไปทรีทเมนต์อย่างไรอันนี้หนึ่งประเด็นประเด็นเรื่องการซ้อมทรมานด้วยโดยคนที่ไม่ได้เป็นเป็นพลทหารอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งคุณได้ดูในนี้ นะมันมีเรื่องมิติของศาสนามิติของความมั่นคงแล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศของการการใช้ชีวิตของคนในพื้นที่ แล้วก็มีมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับทรีทเมนต์ที่พลทหารได้เวลาโดนเกณฑ์ทหารไป คือสุดยอดฮะแล้วต้องดูฮะแล้วก็ eye opening eye opening แปลตรงๆก็คือดูแล้วตาสว่าง หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำในจริงแล้วยุคนี้เป็นยุคที่ปฏิรูปได้หลายเรื่องนะฮะเรื่องที่นำเสนอในรายงานของคุณนิติธรสุรบัณฑิตรัฐบาลนี้ก็สามารถจัดการได้เหมือนกันถ้าจะทำ แต่ว่าต่อให้มีความพยายามที่จะต่อต้านรัฐบาลนี้มากน้อยเพียงใดเนี่ยกระแสนั้นไม่ว่าจะออกมาจากฝั่งของพรรคการเมืองต่างๆหรือโดยเฉพาะยิ่ง กลุ่มคนเสื้อแดงพรรคเพื่อไทยหรือนักสิทธิมนุษยชนนักวิชาการ หรือสื่อสารมวลชนที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยกล้าวิพากษ์วิจารณ์แต่ในวันนี้ไม่ค่อยที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเต็มปากแล้วเนี่ยณเวลานี้ผมโปรเคลมว่าตอนนี้เนี่ย มันนิ่งแล้วฮะ มันนิ่งนะฮะคราวนี้ผมเคยวิเคราะห์การเมืองผิดมาก่อนนะครับก่อนปีห้าเจ็ดผมก็วิเคราะห์ผิดในหลายๆเรื่องแต่เรื่องนึงผมคิดว่ามันนิ่งจริงคือคสช.เอาอยู่ แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของบิ๊กติ๊กพลเอกปรีชาเนี่ยมันก็ไม่ลาม ต่อให้ลูกพลเอกปรีชาหรือพลเอกปรีชาผิดจริงมันก็ไม่ลาม เพราะภาพลักษณ์ของบิ๊กตู่เนี่ยตอนนี้เนี่ย ปึกในสายตาของฐานผู้สนับสนุนรัฐบาลนี้ตั้งแต่แรก มันมีฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ที่สามารถสร้างกระแสขึ้นมาแต่ว่าเอาตามความจริงตอนนี้คุมด้านความมั่นคงและคุมแรงกระเพื่อมทางการเมืองค่อนข้างอยู่ ซึ่งนำมาถึงสู่ที่คุณเห็นอยู่เป็นบนหน้า หนังสือพิมพ์ทุกๆฉบับเมื่อเช้านี้และรวมกระทั่งคะแนนสนับสนุนในโพลต่างๆซึ่งคุณนงนุชสิงหเดชะเขียนอ่านใจประชาชนผ่านโพลชอบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และพูดถึงการทำโพลของหลายสำนัก ที่ดูถึงคะแนนนิยมของนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะยิ่งของศูนย์ดุสิตโพลที่บอกว่าคนนั้นชื่นชมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองรองลงมาเป็นรัฐบาลคุณทักษิณ เจ็ดสิบจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลงมาเป็นรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ หกสิบสามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ตามลงมาเป็นรัฐบาลคุณชวน ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตามลงมารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ห้าสิบสี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมดูโพลนี้เนี่ยผมกลับคิดต่างจากคุณนงนุชเล็กน้อยตรงที่ว่าในมุมหนึ่งก็สะท้อนความนิยมของพลเอกประยุทธ์ที่มีมากขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่งคือแสดงว่าคนไทยชอบ strong man คุณทักษิณเนี่ยเป็นการบริหารแบบ strong man ในรูปแบบซึ่งมาจากการเลือกตั้งมีความชอบธรรมแต่ว่าสไตล์และบุคลิกเนี่ยก็มีความแข็งแกร่ง คือเอาง่ายๆคือผมคิดว่าไปมาเนี่ยในกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้รับความนิยมอย่างมากเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดในปัจจุบันก็ยังเห็น แต่ว่าเมื่อในเชิงเปรียบเทียบแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับคุณทักษิณหรือเทียบกับพลเอกประยุทธ์เนี่ย ผมกลับมองว่าคนไทยชอบบุคลิกที่ มีอำนาจบุคลิกที่แข็งแกร่ง ทั้งๆที่ตามความเป็นจริงเนี่ยบุคลิกนั้นอาจจะไม่ได้เอื้อต่อการบริหารราชการแผ่นดินมากนักและก็เป็นสิ่งที่เรียกแขกพอสมควรแต่ว่าไปมาคนส่วนใหญ่กลับชอบดูจากโพลนี้นะ แต่ว่าคนที่ชอบสไตล์ผู้นำแบบที่นุ่มนวลอะไรอันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่โพลนี้มันบอกว่าคนไทย ชอบ strong man เพราะฉะนั้นผมสรุปตอนนี้ก็คือว่า สำนักข่าวอิสราผมยอมรับจริงต้องปรบมือให้เป็นสำนักข่าวที่อยู่ยงคงกระพันในยุคนี้แล้วก็ถึงแม้ว่ามีความพยายามที่จะให้ไม่ให้มี funding สำหรับอิสราขนาดไหนเนี่ยมาถึงจุดนี้อิสราเกาะติดแล้วก็กล้าตรวจสอบคนมีสีคนที่อยู่ในเครื่องแบบจริงอันนี้ต้องปรบมือให้ แต่ถามว่าตอนนี้มันลามไหมผมดูเลยว่า มีสื่อหนังสือพิมพ์หลายสำนักที่เชียร์รัฐบาลนะฮะ หนังสือพิมพ์หลายสำนักก็เปิดพื้นที่ ให้ฝ่ายของทัพภาคสามและรัฐบาลเองได้ชี้แจงเรื่องนี้แล้วก็พยายามที่จะมีการพาดหัวข่าวและมีคอลัมน์ออกมาที่ทำให้ดูเหมือนว่าการตรวจสอบพลเอกปรีชานั้นมันมันเกินไปมันไม่เหมาะสมมันเป็นการจับผิด ตราบใดที่ยังมีสื่อกระแสหลักที่เชียร์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ โพลก็จะออกมาในลักษณะนี้และตราบใดที่เป็นอย่างนั้น พลเอกประยุทธ์คสช.ตอนนี้ ปกครองได้ทุกอย่างสงบนิ่ง ไม่มีอะไรลาม พักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมานะครับไปดูโดนัลด์ทรัมป์กัน
ดีที่สุดคือ
กาศเป็นครั้งแรกตั้งแต่เคยก่อตั้งมาว่า ประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยที่อ่านหนังสือพิมพ์ ยู เอส เอ Today นั้นต้องไม่เลือกโดนัลด์ทรัมป์ ปกติหนังสือพิมพ์ในสหรัฐถ้าเป็นหนังสือพิมพ์ที่เป็นแบบสำหรับคอการเมืองเนี่ยเขาจะ endorse หรือไม่ endorse ผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแต่ ยู เอส เอ Today เป็นหนังสือพิมพ์บ้านๆมีบทวิเคราะห์เรื่องกีฬาเรื่องกีฬาเรื่องบันเทิงเป็นเรื่องนำไม่เคยให้ความสำคัญว่าจะต้องสนับสนุนให้ใครเป็นประธานาธิบดีแม้กระทั่ง ยู เอส เอ Today ในวันนี้เนี่ยออกมาประกาศแล้วว่าต้องไม่เลือก Trump เลือกใครก็ได้ ไม่ได้บอกว่าต้องเลือกคลินตันนะฮะบอกว่าเลือกใครก็ได้นะเพราะฉะนั้นมาถึงจุดที่แม้กระทั่ง ยู เอส เอ Today เนี่ยก็ไม่เอา Trump พูดถึง Trump Trump โทษใครกับการพ่ายแพ้การโต้วาทีครั้งที่ผ่านมาสำหรับ Trump เนี่ยเขาไม่ได้โทษใครไงฮะเขาถือว่าเขาไม่ได้แพ้ การ์ตูนของ New York Times Syndicate มีสองชิ้นในวันนี้เรื่องแรกก็คือ สามีภรรยานั่งดูการโต้วาทีนั่งดูดีเบต แล้วก็พยายามทำความเข้าใจอยู่แต่คนดูเยอะมากนะ แปดสิบกว่าล้านคนเป็นการโต้วาทีที่มีจำนวนผู้ชมเยอะที่สุดตั้งแต่เคยมีการโต้วาทีกันมาแล้วดูกันในหลายประเทศด้วยนะครับการ์ตูนชิ้นถัดไปนะครับก็เป็นเรื่องเนี่ยแหละว่าตกลงแล้วเนี่ย นั่นคือทีมงานซึ่งทีมงาน Trump เนี่ยที่ช่วย แนะแนวว่าจะดีเบตอย่างไรให้ชนะฮิลลารีเนี่ยก็จะมีหน้าที่คอยแนะนำนะคอยบอก Trump ว่า หัดทำการบ้านหน่อยถึงเวลาโต้วาทีจะได้สู้กับฮิลลารีได้ ทีมงานคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็โทรศัพท์บอกอีกคนหนึ่งบอกว่าเนี่ย ท่านมิสเตอร์ Trump กำลังเตรียมตัวแล้วสำหรับดีเบตรอบหน้าเนี่ย แล้ววิธีการเตรียมตัวคือไปตัดผมโกนหนวดแล้วก็ทำผมให้ดูเท่ๆดูหล่อๆก็คือเนื้อหายัง กลวงเหมือนเก่า การโต้วาทีมันเป็นอะไรที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าการโต้วาทีเนี่ยมันเปลี่ยนเกมได้ คือ ผมผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่ ริชาร์ดนิกสันเป็นประธานาธิบดีเนี่ย แล้วมีเรื่องอื้อฉาววอเตอร์เกตเนี่ยแล้วมีสงครามเวียดนามซึ่งคนอเมริกันนั้นก็เบื่อหน่ายมากแล้วก็ไม่ต้องการให้นิกสันนั้นเล่นบทบาทเชิงรุกอย่างนั้น เราใช้กองทัพสหรัฐแล้วมีเขาเรียกว่า Secret War Shadow War ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศ คนไม่พอใจกับริชาร์ดนิกสันเยอะแล้วมันก็นำมาสู่การที่เขาต้องลาออกจากตำแหน่ง คราวนี้พอฟอร์ดขึ้นมาแทนเนี่ยแล้วรอบแรกพอมีการโต้วาทีระหว่างฟอร์ดกับคาร์เตอร์ ระหว่างฟอร์ดกับคาร์เตอร์นะโต้วาทีเนี่ย ปรากฏว่ามีช่วงหนึ่งในการถ่ายทอดสดการโต้วาทีระหว่างฟอร์ดกับคาร์เตอร์ ซึ่งการถ่ายทอดดีเบตเนี่ยเพราะว่ามันมีปัญหาทางเทคนิค แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่จิมมี่คาร์เตอร์พูดอยู่เนี่ยอยู่ดีๆปัญหาทางเทคนิคเนี่ยไมค์พัง ไมค์พังแล้ว ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงจิมมี่คาร์เตอร์เป็นระยะเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วครั้งนั้นเนี่ย มันมีผลนะฮะมันมีผลทำให้คนมองว่าจิมมี่คาร์เตอร์นั้นเป็นคนที่ไม่มีประสิทธิภาพในการโต้วาทีเป็นคนที่น่าเบื่ออย่างไรก็ดีเนี่ยบังเอิญ บังเอิญจิมมี่คาร์เตอร์นั้น มีภาพลักษณ์ที่ดีพอที่ชนะการเลือกตั้ง นะที่ทำให้เขาชนะการเลือกตั้งเมื่อเมื่อลงแข่งขันกับฟอร์ดในเวลานั้นแล้วก็สามารถเข้ามาเป็นประธานาธิบดีได้ แต่ว่าความอ่อนของจิมมี่คาร์เตอร์เนี่ยมันสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนมากในการโต้วาทีกัน กับโรนัลด์เรแกน คาร์เตอร์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง แล้วตั้งตอนปี แปดสิบ มีการโต้วาทีกันระหว่างคาร์เตอร์แล้ว Reagan คนก็ไปคิดว่า Reagan เป็นอดีตนักแสดงชื่อดังนะจะข้างในแบบมันสมองไม่มีเป็นดาราแบบหล่อเก่งแต่ว่าไม่ฉลาดนั่นคือสิ่งที่คนคิด ปรากฏว่าพอโต้วาทีแล้วถ่ายทอดสดโอ้โห Reagan เนี่ยทั้งพูดได้เก่งกว่ามีเนื้อหามากกว่าคิดได้เร็วกว่ามีความเป็นผู้นำสูงกว่าจิมมี่คาร์เตอร์พอออกทีวีแล้วเนี่ย ไม่ไม่ได้พูดถึงหน้าตานะพูดถึงเนื้อหาข้างในมันสมองเนี่ยคาร์เตอร์สู้ Reagan ไม่ได้ทั้งๆที่คาร์เตอร์ก็เป็นคนที่มีการจบการศึกษาสูงเรียนด้านวิทยาศาสตร์มาคาร์เตอร์เป็นคนฉลาดเรเกนตอนที่เรียนที่ยูริกานั้นเกรดเฉลี่ยคือได้ C นะฮะไม่ใช่เป็นเด็กที่เรียนเก่ง แต่ว่าเขามีไหวพริบเขาคิดเป็นเขารู้ประเด็นเขาเคยเป็นผู้ว่าแคลิฟอร์เนียเขาไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่มีมันสมองและการโต้วาทีมันดึงตัวตนที่แท้จริง ออกมาของทั้งสองคนซึ่งทำให้ในที่สุดคนอเมริกันชื่นชมและเลือกและจนถึงทุกวันนี้ก็ยังชื่นชอบโรนัลด์เรแกนโต้วาทีดีโชว์ไหวพริบโชว์เนื้อหาที่มีในมันสมองว่าคุณไม่กลวง คุณมีแก่นสาร เคนเนดีเนี่ยดังถึงทุกวันนี้ก็เพราะเวลาเขาออกทีวีโต้วาทีเขาชนะตลอด Reagan ก็เหมือนกัน มันคือเหตุผลที่เราให้ความสำคัญกับการโต้วาทีอย่างมากในยุคนี้ ไปกันที่ อีลอน มัสก์ดีกว่าในขณะที่ประเทศไทยพยายามที่จะบอกว่าเราต้องการเป็นประเทศพัฒนาแล้วทั้งๆที่เรายังไม่ได้ ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ประเทศพัฒนานั้นเขาทำกันเนี่ยนะฮะ อีลอน มัสก์ประกาศแล้วว่าในอนาคตเขาวางแผนที่จะไป colonize Mars ฮะ ก็คือจะไปยึดดาวอังคารนะเขาจะออกแบบเที่ยวบินสำหรับคนที่มีสตังค์จ่าย ถ้าคุณมีเงินมากพอคุณอาจจะ book เที่ยวบิน กับ อีลอน มัสก์ได้เพราะว่าเขาวางแผนว่าอย่างนี้ฮะ เขาจะเปิดโอกาสให้คุณ สามารถ จองที่นั่ง ในเครื่องบิน flight พิเศษที่ทำให้คุณสามารถเดินทางไปเที่ยวที่ดาวอังคารได้ และเขาบอกว่าเขาจะไปตั้ง สถานครับ